ตอนนั้นฟังดูดี แต่ฟังตอนนี้แล้วโดนด่า คำพูดของฮุนมาเนตที่กำลังย้อนเข้าตัวเอง ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของผู้นำตระกูลฮุนจะไม่ค่อยดีมากขึ้นทุกวันแล้วนะครับ เพราะนอกจากความจริงที่ปกปิด จะค่อยๆเผยตัวออกมาแฉการกระทำของตัวเองแล้ว แม้แต่ปากของตัวเองก็ยังพาซวย ก็คือปากที่หลุดคำพูดปลุกใจอะไรเท่ๆไว้ก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ ทุกคนจำได้ไหมว่าก่อนเปิดศึกกับไทย ตอนที่สองพ่อลูกนี้กำลังคึกๆ ปากจัดๆ ปาใสปลุกใจทหารประชาชนได้ไม่เว้นแต่ละวัน แต่หลังจากการปะทะจบลงนะครับ และสถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ได้เป็นอย่างที่โม้เอาไว้ คำพูดมันเลยกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่กลับมาทำร้ายพวกเขาเอง คือผมไปเจอเคสของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับ ที่มีดีกรียศพลเอกและจบจากเวสต์พอยต์ จำได้ไหมครับ เขาบอกว่าถึงกัมพูชาจะไม่มี F16 แต่เรามีอาวุธที่ใช้สอย F16 ให้ร่วงได้ และพร้อมจ่ายเป็นเงินหลักหมื่นเรียวนะครับ ซึ่งก็เกือบเกือบ100 บาทประมาณนั้นนะครับ ให้เป็นรางวัลแก่ทหารที่สอย F16 ร่วงได้ และผมก็เพิ่งไปรู้นะครับว่าเขาเนี่ยบอกว่าชุดเกราะก็ไม่จำเป็นต้องใส่ ใส่ไปก็ไม่ได้ช่วยให้รอด หากมันโดนจุดอื่น รวมไปถึงอาวุธที่ด้อยกว่าของทหารกัมพูชาก็สามารถเอาชนะได้ เพราะว่าเราแข็งแกร่ง เหมือนจะปลุกใจให้ทหารเนี่ยเล่นบทแจ็คผู้จิ้มยักษ์อะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่สภาพหลังการปะทะของกองทัพเขามันเป็นยังไง ทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่ ชาวเขมรก็เลยเริ่มตั้งคำถามครับว่า ไอ้ที่บอกว่าไม่จำเป็นทั้งเกราะและอาวุธ แค่ไม่อยากจะซื้อให้ทหารหรือเปล่า เลยปล่อยให้ใส่เครื่องแบบเก่าๆ รองเท้าคีบเก่าๆ ไปวิ่งล่อเป้า F16 อยู่แบบนี้ แล้วไหนบอกว่าจะสอย F16 ไม่เห็นจะมีร่วงสักลำ แล้วก็อีกมากมายหลายคำถามนะครับ ที่พวกเขาออกมาส่งสารไปถึงผู้นำของตัวเอง เกี่ยวกับคำพูดที่เคยพูดไว้ อย่างเช่นเพจหนึ่งนะครับ เขาได้มาโพสต์เอาไว้ว่า ข้อความจากแนวหน้า นายพลคนใดที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีเกราะ มีอาวุธสมัยใหม่ แค่ใช้หนังสติ๊กก็สามารถสู้กับศัตรูได้ กรุณาส่งเขาไปอยู่แนวหน้าสนามรบจริง แล้วเขาจะได้รู้เองนะครับ แล้วก็ยังมีถามต่ออีกว่าหนังสติ๊ก AK47 สามารถยิงโดรนหรือเครื่องบินได้จริงเหรอนะครับผม โดยเขาได้เอามาโพสต์พร้อมกับคลิปการปราศัยของฮุนมาเนตนะครับที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยครับ ขออนุญาตนำบางส่วนมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คนแรกบอกว่า ให้ไปเรียนถึงเวสต์พอยต์เสียเงินตั้งมากมายก็ไร้ประโยชน์ พูดเหมือนเด็กเล่นกองทราย จบแค่นี้แหละนะครับผม คนต่อมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นพี่ก็ออกไปรบเองสักครั้งถ้ายังรอดอยู่ค่อยมาเป็นนายกตลอดชีวิตแต่ถ้าตุยก็ค่อยเอาไปจารึกหน้าหลุมว่านายกรัฐมนตรีผู้ยิ่งใหญ่ก็แล้วกันนะครับ คนต่อมาบอกว่า ฟังพันครั้งก็ขำพันครั้งหุบปากได้แล้วพ่อหนุ่มนะครับ คนต่อมาบอกว่าโอ้คิดดูเถอะแม้แต่มหาวิทยาลัยอันโด่งดังของอเมริกาก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยของคนที่ไม่ยอมลืมตาดูความจริงได้นะครับ คนต่อมาเข้ามาบอกอีกว่า สงสัยจริงๆว่าใบปริญญาที่ได้มาเนี่ย เข้าใจอะไรจริงๆเหมือนคนสอนเขาสอนไหมตอนฝึกสมัยเรียนเนี่ยเคยใส่รองเท้าที่ถูกต้องบ้างหรือเปล่านะครับผมนี่ก็จะเป็นความเห็นบางส่วนของชาวกัมพูชาที่ออกมาพูดถึงผู้นำนะครับที่เอาแต่พูดเท่ๆเพื่อหลอกให้ทหารออกไปรบเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตระกูลตัวเอง จากโพสต์นี้ก็มีคนคอมเมนต์เกือบ100เลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรและอย่างที่รู้กันว่าข้อมูลบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเผยแพร่ไปอย่างรวดเร็วก็ไม่รู้ว่าเมื่อเรื่องนี้ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างมันจะสร้างผลกระทบได้มากแค่ไหนและจะเหลือทหารให้ตระกูลฮุนหลอกไปรบในสภาพที่ไม่พร้อมเหมือนเดิมได้อีกสักกี่นายนะครับท่านผู้ชม